พามาชม Hyundai Ioniq 5 คันนี้ขายในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ และเราก็เคยเห็นกันแล้วนะในเมืองไทยที่ไปโชว์เมื่องาน Motor Expo ที่ผ่านมา วันนี้มาดูที่เกาหลีครับ Hyundai Motor Studio นี่ดูดีไซน์ ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยม ล้ำยุคนิดนึงนะครับ ว่ากันโดยสเปคพื้นฐานของตัวรถเนี่ยครับ จากข้อมูลตรงนี้นะ ข้อมูลที่เขาเตรียมไว้ให้เราข้างรถเนี่ย จะมีอยู่ 2 รุ่นของระบบขับเคลื่อนนะครับ คือรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อกับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัว 2 ล้อเนี่ยจะมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 229 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อใช้มอเตอร์ 2 ตัว พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 325 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 605 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่จะมีด้วยกัน 2 ทางเลือก ทางเลือกใหญ่ที่สุดคือ 7.4 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ ซึ่งจะสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสุดเลยคือ 509 กิโลเมตรนะครับ ดีไซน์ทางด้านหลังสวยงามผมชอบมาก ไฟเนี่ยเขามีลูกเล่น ส่วนรูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงในสไตล์ของย้อนยุค ถ้าคุณจำได้นี่คือรถที่อยู่ในยุคประมาณ 70 ถึง 80 อันนี้เป็นดีไซน์เขาเลย เป็นสไตล์ของเขา เป็นสิ่งที่เขาชอบจะไม่เห็นความโค้งมน คุณดูมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นสันซะเยอะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ที่ชาร์จ หัวชาร์จที่เกาหลีจะเป็นแบบนี้นะ จะไม่เหมือนของที่เมืองไทยนะครับ นี่นะ จะเป็นแบบ 5 รูนะ นี่ที่ปิด นี่ นะ ได้สเปคกันไปแล้ว มาดูภายในกัน ภายใน คุณภาพของวัสดุดี นี่ ที่ผมจับให้ดูนี่นะ และที่ชอบอีกหนึ่งอย่างคือ นี่คุณเห็นไหม เขาสามารถที่จะ ขยับจากผมนั่งอยู่ตรงนี้นะ นั่งอยู่ฝั่งนี้ ผมสามารถที่จะขยับไปเป็นคนขับได้เลยนะครับนี่ทำให้ดูอย่างนี้ นี่นะ เห็นไหม มาได้ง่ายๆแบบนี้ครับ ตัววัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ดีครับ คุณภาพดีเลย นี่ได้จอยาว ฟังก์ชัน ใช้งานนี่เป็นจอระบบสัมผัสนะ คุณดูนะ นี่ก็ปิดหมดทุกอย่างอยู่ นี่ผมจับ ขออภัยด้วยเป็นภาษาเกาหลี อาจจะอ่านไม่ออกนะ แต่ว่าพอได้นี่แบตมีอยู่ 98% นะครับ เห็นไหม นี่นะ นี่ดีปะล่ะ ดีนะ ตัวนี้ขายเมืองไทยแน่ๆนะครับ ให้ดู นี่นะครับ มา ส่วนตรงนี้เป็น แอร์เป็นระบบปรับอากาศนะครับ ตัวคุณภาพของวัสดุต่างๆ เท่าที่ผมจับเนี่ยนะ งานดีเลยอะงานเนียนมากๆครับ งานแบบยุโรปเลย คุณภาพมาตรฐานยุโรปเลยล่ะ เอาเป็นว่าไม่ด้อยไปกว่ากันเลยนะ เท่าที่จับดูในหลายๆชิ้นตรงนี้นะ โห ดีเลยครับงานดี ส่วนที่จะไปขายในประเทศไทยเนี่ยยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะได้งานดีแบบนี้หรือไม่แค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะมาประกอบที่ไหน เขาบอกแล้วว่าประกอบในอาเซียนเนี่ยอาจจะประกอบไทยหรือว่าจะประกอบอินโด หรือจะประกอบที่ไหน อันนี้รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับมาทดลองขับกันและผมได้ขับคันนี้ครับ Ioniq 5 นะครับ นี่นะครับ และเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องไป ขายในเมืองไทยอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้า Ioniq 5 แต่จะนำเข้าจากที่ไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวก็จะมีการแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่งขับได้นิดเดียวยังไม่สามารถบอกอะไรได้มากมายนะครับ แต่สิ่งที่บอกได้นะเวลานี้คือมันขับง่ายมาก รถเงียบมาก เทคโนโลยีดูล้ำสมัยมากๆ ได้จอเป็น แบบจอยาวเป็นจอคู่นะครับ เกียร์อยู่ทางด้านนี้แปลกมือแปลกตา แล้วก็ต้องทำความคุ้นเคยในการใช้งานพอสมควรเลยนะครับ ถ้า สำหรับเกียร์ชุดนี้มี drive mode อยู่ทางด้านนี้ drive mode เนี่ยก็เหมือนรถยุโรปเลย ใครที่ใช้ Porsche อยู่ใช้ Ferrari อยู่ใช้ Mercedes-Benz คุณจะคุ้นเคยกับปุ่มตัวนี้เป็นอย่างดีครับ นี่นะฮะ
So there are three drive modes:
นี่มี 3 โหมดในการขับขี่นะ
Eco mode,
Eco Normal และโหมด Sport นะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นกล้องไม่มีกระจกมองข้างแล้ว แต่จะมีกล้องอยู่เป็นกล้องแสดงภาพ ตัวนี้ก็ต้องทำความคุ้นเคยกันพอสมควรในเวลาที่คุณจะขับขี่นะครับ เวลาจะ เร่งแซงเนี่ยเราจะไม่มองกระจกข้างนะ
Kilometers per hour.
เราต้องมองที่จอนะครับช่วงล่างนุ่มดี นุ่มเลยอะแล้วตัวรถทรงตัวดีมาก นะดูแล้วพอมองว่าเป็นรถไซส์เล็ก ไซส์เนี้ยน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับตัว Ora Good Cat และบรรดา ไซส์ compact ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เขาให้เราขับได้ 90 แล้ว 60 60 ไม่เกิน 60 จริงๆ เราตามขับตามเจ้าถิ่นเราก็พอรู้นะ เงียบมากตอนนี้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
In 400 meters, moving camera zone. Speed limit is 60 kilometers per hour, and
นี่
you will reach your waypoint.
ดีมากมีเตือนระหว่างขับด้วยว่า นี่ตรงเนี้ย speed limit แค่ 60 ถ้าเราขับ เกินปุ๊บเนี่ย
Use the rightmost lane.
ตัวรถน่ะสื่อสารกับเราเลยว่า ช่วยกรุณาลดความเร็วลงด้วยนะครับ ถ้าเราจะออกนอกเลนเนี่ยเขามีดึงพวงมาลัยนะ นิดนึง ขยับขยับเนี่ยเขย่า เขย่าเห็นไหม
You have ridden
425 กิโลเมตรนะครับสำหรับ ระยะทางในการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งของเจ้า Ioniq 5
You're looking on the left side.
อันเนี้ยต้องทำความคุ้นเคยกันเลยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยเราปกติเราจะไปมองนู้นไม่ เราต้องมามองที่จอตรงนี้ครับ ตรงนี้เราตรงขึ้นไป ความเร็วได้ถึง 90 แล้ว เดี๋ยวผมจะลองกด อันนี้เรา
In 500 meters, exit the motorway on the right
And you're
อ๋อ
toward Ulsan Seobu Office,
also going to follow the pink lane.
Kintex.
โอเค
Please follow the pink lane.
โห นี่แอบดึงนิดนึง แอบกดคันเร่ง ดึงอ่ะ ดึงเลยอ่ะ 329 แรงม้านะครับสำหรับพละกำลังสูงสุดของเจ้า Ioniq 5 คันนี้ที่ผมขับอยู่
You are en route to your destination.
สเปคไทยยังไม่รู้นะว่าจะได้สเปค เดียวกันหรือเปล่านะครับ
In 2 kilometers, turn
0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ 5 วินาทีนะครับ เนี่ยมีช่วยเลี้ยวด้วย ระบบเหมือนป้องกันการออกนอกเลนก็คือ lane keeping นะครับ มันช่วยเรา
And you're going to stay on this lane
In 400 meters, be careful of traffic signals.
โอเค
Speed limit is 60 kilometers per hour.
เนี่ยเตือนเราตลอดเวลาเลยนะ เราเกินปุ๊บเตือนเราเลยนะ เราก็ต้องลดความเร็วลงมานะครับ ช่วงล่างค่อนข้างนุ่ม แต่รถ firm ดีนะครับ สมดุลรถถือว่าทำออกมาได้ดีเลย นุ่มกว่า Ora Good Cat แน่นอน คันนี้ช่วงล่าง firm กว่าตัว MG ZS EV ด้วย อันนี้อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นรถที่ไม่ได้เป็น SUV ที่เป็นทรงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ขับเนี่ยการโยนตัวจะค่อนข้างน้อยกว่า คือถ้าให้เทียบกันจริงๆ ต้องเทียบกับตัวอย่าง Ora Good Cat เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าราคามาใกล้กันเนี่ยยังไงซะ Ioniq 5 นี่เหนือกว่าเห็นดูจากคุณภาพของวัสดุที่เขาให้มาฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ
Ioniq 5 도착 5분
ใส่มาเยอะมาก ผมว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบอ่ะก็ต้องอยู่ประมาณ Atto 3 แหละ คือ Ioniq 5 ราคาที่เกาหลีใต้เนี่ยขายอยู่ประมาณ 1,300,000 ถึง 1,400,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าไปขายเมืองไทยเจอภาษีเจออะไรเข้าไปก็ทะลุ ดังนั้นต้องหาวิธีที่จะทำให้คือเข้าเงื่อนไขการสนับสนุนของภาครัฐ แล้วก็จะสามารถทำราคาแข่งขันกับอย่าง Atto 3 ได้สบายๆนะ ผมว่าอยู่ประมาณ1.2 ล้านเนี่ยกำลังสวยเลย จะขายง่ายมากคือหมายว่าออปชันบางอย่างตัด อย่างเช่นตัวกล้องพวกนี้ครับ ใช้ตัวกระจกมองข้างธรรมดา ผมว่าดีกว่านะครับ การป้องกันเสียงจากพื้นถนนเงียบเลย เงียบแบบเงียบจริงๆ
In 300 meters, turn right toward Kintex.
เสียงจาก ด้านนอกเนี่ยครับ เสียงรถข้างๆดังเข้ามามีได้ยินอยู่ แต่ไม่เยอะมาก ยิ่งถ้าเทียบกับตัวเสียงของยางบนถนนที่ขึ้นมาเนี่ย เสียงยางบนถนนแทบไม่ได้ยินเลย เสียงลมปะทะไม่มีโอกาสได้ยิน เพราะว่าเราขับช้ามากนะครับ เราขับไม่เกิน 60 เดี๋ยว
Here we follow the
Turn right.
ตอนนี้เราต้องเลี้ยวขวาด้วยหน้าจอด้วยลักษณะของการออกแบบดีไซน์ต่างๆ
Ioniq 6.
คุณภาพของพวงมาลัยวัสดุที่ให้มาผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนคุณกำลังอยู่ในยานอวกาศที่จะไปนอกโลกอ่ะเสียงมันจะเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วลูกเล่นต่างๆ เดี๋ยวนะ ใช้งานง่ายครับ Ioniq 5 เนี่ยมีประกอบที่สิงคโปร์ด้วยนะ เป็น EV คันแรกรุ่นแรกของประเทศสิงคโปร์ที่เขาประกอบในประเทศนะครับ เขาประกอบแค่100 คัน แต่ในสิงคโปร์เนี่ยขายค่อนข้างแพงอยู่ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 3 ล้านนะครับ เพราะที่นู่นเขามีค่ามี COE อยู่ ส่วนในเมืองไทยจะขายเท่าไหร่ ไม่รู้จริงๆ แต่ถ้าให้ประเมินอยู่ประมาณล้านกลางๆเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับ ออปชันบางอย่างอย่างตัวจอ กระจกมองข้างที่เป็นจอเนี่ยครับ ไม่ต้องเอามาก็ได้ ตัดเพื่อเราจะได้ลด cost แล้วเราสามารถใส่แบตตัวใหญ่ได้ คันนี้ฮะ 77 กิโลวัตต์
In 300 meters, turn left.
อาว วิ่งได้
Use first lane to the left.
425 กิโลเมตรนะครับ เอาเป็นว่าถ้าขายล้านกลางๆ ซื้อได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ เทคโนโลยีที่ให้มา คุณภาพของวัสดุที่ให้มา เกรดนี้ดีงามมาก ชอบ ดูแล้วชอบแม่ ชอบปุ่มไดโหมด เดี๋ยวขอทิ้งโค้งนิดนึง อ่ะ
And make another right turn.
Turn right, and then turn right.
โอเค ทิ้ง โค้งมีโยนนิดๆเอานะ
Use the right lane.
กลับแล้ว จบแล้ว หมดรอบ ต่อรอบได้ไหมเนี่ย
We are
ก็สรุปสั้นๆ ง่ายๆสำหรับการทดลองขับแบบแค่นี้เลยนะ เป็นรถที่นุ่ม น่าใช้ น่าซื้อ ล้านกลางๆ หรือต่ำกว่านั้น ซื้อได้เลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัว Ioniq 5 คันนี้ โอ้ เขาบอกว่าจะขายให้ได้ภายในปีนี้ด้วย โอเค ลองปิดแต่กี้เราขับไปเนี่ย 7.1 กิโล 7.1 กิโลเมตร ใช้ไฟไป 1.6 กิโลวัตต์